เฮ้ยชาบูมันเป็นหนุ่มแล้ว ตัวยาวเฟื้อยเลย ชาบูตัวยาวเฟื้อยเลยครับ <laughs> ชอบชอบชอบมันนี่มาชอบชอบชอบ ชาบูครับ โอ้โหโอ้โหกินคำใหญ่กินชิ้นใหญ่ๆเลย อือหือ โอ้ฉีกให้ เต็มจานเลย
ชาบูเขาเป็นแมวไม่อ้วนนะแต่เขาตัวยาวขึ้น ขอให้เขาแข็งแรงก็พอเนาะเขากินเก่งมากแล้วก็ป้าก็ถ่ายพยาธิให้เขาอยู่เรื่อยๆนะเพราะว่าเขาไม่อ้วนป้าก็กลัวเขาเป็นพยาธิ พอเห็นเขากินเก่งไงแต่ไม่อ้วนเนาะชาบูป้าก็เลยถ่ายพยาธิให้เขาบ่อยๆอ้อมเขาบอกว่าเขาดื้อเขาวิ่งเล่นของเขาอะไรอย่างนี้ไงเขาอ๋อก็คงจะทำให้เขาไม่อ้วนนะเพราะเขาออกกำลังกายเขาวิ่งเล่นตลอดไงเขาเป็นแมวร่าเริงไงเล่นอยู่ตัวเดียวของเขาเนี่ยแหละมีอยู่ตัวเดียวก็เล่นอยู่ตัวเดียว แล้วป้าสังเกตว่าไอ้เจ้าแมวตัวที่ว่าชอบมากัดชาไทยอ่ะ ป้าเพิ่งจะไปถามเขาวันนี้นะว่าเอ๊ะไอ้งูไม่รู้ มันเป็นไงมันกินไปกี่ตัวเนาะเพราะว่าเจ้าตัวนั้นก็หายไปอ่ะ อ้อมเขาก็เลยบอกว่า เห็นคนที่เขามาจับอ่ะเขาบอกว่ามันมีสองป้องอ่ะเจ้างูที่กินชาไทยไปนะมันมีสองป้องป้าว่ามันคงกินไปทั้งสองตัวแล้วไม่รู้ไปกินนี้ท่าไหนมันกินสองตัวได้พร้อมกันเลยเนาะงูอ่ะป้าก็ไม่เคยได้ยิน เขากินตัวเดียวเสร็จแล้วเขายังจะกินอีกสองตัวเลยเหรอป้าก็งงมาก แต่เขาหายไปพร้อมกับชาไทยเลยนะเจ้าตัวที่ชอบมากัดชาไทยแล้วเขาก็ชอบไปนอนตรงที่เดียวกันกับชาไทยนะเจ้าแมวตัวลายๆที่ชอบมาร้องขอไก่กินน่ะป้านึกแล้วสงสารทั้งคู่เลยน่าสงสารเขาเนาะเขาโดนกิน ป้าว่าน่าจะใช่แหละเพราะว่าเขาหายไปเลยนานมากเลยเนี่ยไม่เจอน่ะหายไปพร้อมกันทั้งคู่ก็ยังคุยกันกับอ้อมเลยเนี่ยสงสารชาบูเหลือเกินถ้าเขาโตขึ้นน่ะ ก็น่าเป็นห่วงนะเพราะว่ามันมีเยอะมากงูอยู่แถวเนี้ยอยู่ที่ตึกเนี้ยเพราะว่าข้างล่างอะมัน จะมีโพรงเพราะว่าตึกเก่าแล้วเนาะเขาจะมีโพรงแล้วก็พวกนี้ก็จะอาศัยอยู่เต็มไปหมดเพราะว่าเจอเยอะ เจอเยอะเลยแหละใต้ตึกอ่ะบางทีมันก็ขึ้นมาจากท่อน้ำอยู่ในท่อน้ำก็มีเขาจะไปตามท่อน้ำไงแล้วทีนี้เนาะเขาจะอยากจะโผล่ตรงไหนเขาก็โผล่ได้อย่างพวกนี้เกิดออกไปนอนเล่นนั่งเล่นอยู่แถวหน้าบ้านที่เขามีท่อระบายน้ำมีรูระบายน้ำอยู่หน้าบ้านนะก็น่าเป็นห่วงมากๆอ่ะไม่รู้จะทำยังไงดี ตัวเก่าๆที่ว่าพี่น้องเจ้าชาไทยอะนะที่ว่าโดนงูรัดงูอะไรเขาก็อยู่ในบ้านนะอยู่ในบ้านอยู่ในเขาบอกมันน่าจะขึ้นมาจากในห้องน้ำอะเพราะน้ำมันมีรูระบายน้ำเขาไม่ได้ใช้อะไรปิดรูเอาไว้บางทีมันก็ดันขึ้นมาได้ตรงรูอะเนาะรูเก่าๆอะขึ้นมาแล้วมาคราวนั้นมันรัดแล้วก็มันกินไม่ได้มั้งมันก็เลยปล่อยให้นอนเลือดออกปากออกจมูกแล้วก็
แม่ดำ แม่ดำหายแล้วจริงๆเหรอลูก
อยู่งั้นพอมาเจอก็แข็งแล้ว
สงสารจังเลยลูก
ส่วนเจ้าดำบ้านเจ้าดำนี่นะ
วัวชมชอบมาแหละกัดน้องทำไม
ลูกเจ้าดำนี่หายไปแล้วเจ้าดำน้อยของเราหายไปแน่ๆนอนเลยเพราะว่า
เอ็งอะ
ไม่เจอมาน่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้ว
ทำน้องทำไมเห็นไหมน้องแอบเอ็งอะต้องโดนงูกินเห็นไหม
ป้าก็รอเจ้าของบ้านเข้ามาก็รอถามว่าเอ๊ะเจ้าดำหายไปไหนหายไปจริงๆเขาบอกใช่หายไปหลายวันแล้วก่อนที่วันจะหายโดนเจ้าส้มเนี่ยกัด
หายไปเลยเนี่ย ของใครอะ
เขาบอกโดนเจ้าส้มไล่กัดแล้วป้า
ดำดำ
น่าจะไปแอบอะโดนกัดแล้วก็ไปแอบอยู่ตรงไหนแล้วที่ตรงนี้ถ้าเกิดกลางคืนไม่ได้เข้าบ้านนี่นะอันตรายมากเพราะงูเยอะมากนี่มันออกมาจากป่าที่ป้าถ่ายตะกี้เนี่ยแม่ดำของเราไม่เหลือแล้วนะลูกอะหายไปหมดเลย
ดำ
ป้าว่าแน่ๆต้องโดนงูไปกินแล้วป้าก็ดุเจ้าส้มมาว่ากัดน้องทำไมเนี่ย สงสารดำมากแม่ดำเอ้ยเหลือไม่เหลือใครเลยลูกเหลืออยู่ตัวเดียว
แม่ดำไม่อยู
ก็ยังก็ดีคือดีที่ป้าไปทำหมันให้เขาแล้วเขาไม่มีลู่กอีกแล้วนะแม่ดำเนี่ย
่ แม่ดำไม่อยู ดำไปเกิดใหม่แล้ว
ป้าตัดวงจรเขาไปแล้วก็ทีนี้ก็จะเหลือเจ้าส้มกับเจ้าดำสองตัว
ดำไปเกิดใหม่แล้ว
เจ้าส้มนี่ก็ไม่ได้ทำหมันให้เพราะเขาเป็นตัวผู้ก็ต้องปล่อยเขาไปแต่ก็ ป้าก็ห่วงว่าไม่รู้ต่อไปเขาจะกัดเจ้าดำหรือเปล่ากลัวกัดแม่ดำเนี่ย มีไหมเขาจะกัดไหมป้าไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าเจ้าแม่ดำเขาทำหมันแล้วแต่เจ้าส้มเขายังไม่ทำหมันน่ะ เกิดกัดแม่ดำกลัวแม่ดำเขาอยู่ไม่ได้หรือว่าเขาอาจจะเจ็บแล้วก็ไปแอบแล้วก็โดนงูไปกินเหมือนลูกๆเขาอ่ะป้าก็ยังเป็นห่วงอยู่เลยป้าจะทำยังไงดีเนาะ เนี่ยสงสารแม่ดำมากเลยเหลือตัวเดียวแล้วลูกเอ้ยออกมาตั้งแต่ป้าเจอเข้ามาก็2คอกแล้วนะตอนนี้ก็เหลืออยู่แม่ดำตัวคนเดียวแล้วลูกไม่มีลูกแล้ว แล้วก็มาบ้านตึกเขียวมาบ้านตึกเขียววันนี้ก็เจอเด็กๆออกมารอกันเพียบเลยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้หิวมากนะเพราะว่าป้าจะเทอาหารเม็ดไว้ที่ตะกร้าเขียวตรงซ้ายมือเนี่ยที่ตะกร้าเขียวเด็กๆเขาก็กินได้กินตลอดแล้วก็มีเทตรงนี้แล้วก็เดินเถิบไปอีกหน่อยก็จะเป็นตึกขาวป้าก็จะไปเทอาหารเม็ดไว้หน้าตึกขาวอีกตรงตึกขาวนั่นก็จะมีเจ้าดำหัวโตแต่เจ้าดำหัวโตนี่เขากินได้ทุกที่เจ้าดำหัวโตกับดำคอขาวเนี่ย เขาก็จะกินได้ทั้งสองที่แต่จะมีเจ้าส้มอ่ะเจ้าส้มขาวอ่ะเขาจะมากินนะตรงนั้นนะที่หน้าตึกขาวอ่ะป้าเทไว้2จุดให้พวกเขาไปกินด้วยกัน มาตรงตึกขาวจะหมดแต่ตรงตึกเขียวนี่จะยังอยู่ทุกวันเลยไม่ค่อยหมดนะเพราะว่าเจ้าพวกนี้เขาก็จะมีเจ้าของคอยเทอาหารคอยให้อาหารอยู่ประจำเขาก็ไม่ค่อยหิวมากเขาก็จะกินมั่งแล้วก็เสริมๆกลางวันเขาก็เอาลงมากินอาหารเม็ดกันเนี่ยเนาะอยู่ข้างหน้าเนี่ยเทไว้ให้เขากินด้วยกันรวมๆกัน เจ้านี้เจ้าดำตึกเขียวอันนี้เจ้าของบ้านมานั่งมองดูป้ารู้ว่ามองอะไรตัวอะไรป้าก็ตกใจมองไม่ค่อยเห็นมาดูเอามันไส้เดือน นั่งดูไส้เดือนป้าไม่กล้าจับไส้เดือนป้ากลัวป้าก็เดินหนี <laughs> ไปดู มาตึกขาวไปดูตึกขาวเจ้าดำหัวโตเขานั่งอยู่ในตึกขาวนะวันนี้ ทุกทีเขาจะรออยู่ตึกเขียววันนี้เขาถับเถิบมาอีกหน่อยนั่งอยู่ตึกขาวป้าก็เรียกพอเรียกออกมาเทอาหารเม็ดให้เขาโอ้โหเขากินแบบหิวมาก เพราะว่าตรงนี้ไม่รู้มีใครมากินมั่งเนาะเขาทีแรกเทอาหารเม็ดให้เขาอ่ะ ก่อนจะเทอาหารเปียกแล้วก็ฉีกไก่ให้เขาเขากินดูที่ป้าเทไว้เต็มเลยนะเขากินงอบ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 กินแบบอาหารเม็ดอ่ะกินแบบหิวมากไงกินไปจนจะครึ่ง อันเนี้ยถ้วยเนี่ยแล้วป้าก็เท อกไก่ฉีกอกไก่ให้เขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วก็พอเทอาหารเปียกเขาก็กินอาหารเปียกจนหมดแล้วก็กินอกไก่ต่อเยอะเลยนะเจ้าดำหัวโตของเราหิวมาจากไหน เขาบางทีเขาไปเที่ยวไกลป้ามาก็ไม่เจอเรียกหาก็ ไม่เจอเขามั่งเนาะพอมาเจอเขาก็จะหิวประมาณนี้ถ้าวันไหนมาไม่เจอเขาแล้วมาอีกวันหนึ่งอ่ะมาเจอเขาเขาจะหิวมากเหมือนไปเที่ยวไหนมาไม่ได้กินอะไรเลยเนาะดำหัวโตเนี่ย ตรงหัวเขาก็เหมือนก็จะมีรอยแผลๆป้าจับดูก็เหมือนเขาแผลเขาเริ่มหายเขาก็เจ็บๆก็ไม่มีหนองก็ป้าก็แล้วเดี๋ยวเขาก็คงหายอ่ะ เนี่ย แผลหายไปแล้ว หนองเหนิงไม่มีก็เดี๋ยวก็หายเนาะ ชอบเอาหน้าไปรับ <laughs> กับเล็บเขาอะเจ้าหัวโตอะแล้วก็หน้าก็เป็นแผลตลอดหน้าถึงได้บวมขนาดนี้อันนี้เจ้าดำคอขาวเขามากินอยู่ตรงข้างในในตึกขาวนะป้ามาฉีกกินเสร็จแล้วเขาก็มาอ้อนเจ้าหัวโต อ้อนเราอ้อนดีใจ ให้เกามั่งอะไรมั่งอ้อนเหมือนเขาขอบคุณเราอะเนาะดีใจที่เอาข้าวมาให้เขากินอ่ะเขาติดคนนะหัวโตอ่ะแต่ว่าคนอื่นเขาก็คงไม่กล้าจับเพราะกลัวเขากัดเพราะว่าหน้าตาเขาน่ากลัวเนี่ยเขาหัวเบลอเลยแล้วก็เขาเป็นแมวที่แบบ ดูแบบไม่ค่อยสะอาดสะอ้านอ่ะแบบก็คงจะกลัวแบบบางทีก็เหมือนเขาเป็นโรคเป็นอะไรเงี้ยเนาะคนก็ไม่ค่อยจะกล้าจับคนที่ไม่รู้จักเขาหรือว่าไม่ได้รักแมวจริงๆเขาก็ไม่อยากจะจับเขาอ่ะเขาก็จะอ้อนกินเสร็จแล้วเจ้าส้มมาทีหลังมาเรียกป้าก็ไปฉีกไก่ให้แล้วป้าก็นั่งเฝ้าเจ้าหัวโตแบบกลัวเจ้าหัวโตเขาไปกัดน้องไปไล่กัดน้องป้าก็ ล่อเจ้าหัวโตไว้ห่างๆก่อนแล้วก็ให้เจ้าส้มขาวเขากินสักพักหนึ่งเนาะเขาก็ค่อยๆกินนะส้มขาวเขาก็ไม่ได้รีบร้อนไม่ได้กลัวอะไรเลย เพราะว่าเขาคงคิดว่าเขาวิ่งหนีทันมั้ง ไม่ได้กลัวเจ้าหัวโตนะเขาก็มองมองแหละกินไปก็มองมองถ้าหัวโตไปเขาคงวิ่งหนีเขาก็คงคิดอย่างนั้นก็คือไม่ได้รีบร้อนแต่ป้านี่นั่งรอนานมากนั่งรอกลัวเด็กๆจะทะเลาะกันแล้วก็เดือดร้อนชาวบ้านเขาเนี่ยกลัวบางทีไล่ตีกันอะไรไปรถลามานี่ก็อันตรายไงป้าไม่อยากให้เขาทะเลาะกันก็ต้องนั่งคุมเจ้าหัวโตเอาไว้ก่อน นั่งคุมสักพักหนึ่ง เนี่ยแล้วก็ เจ้าส้มขาวไปป้าก็ถึงต้องย้ายมาบ้านใหญ่ของเราบ้านใหญ่วันนี้เจอเจ้าดำดำคอขาวมีแต่ดำคอขาวเนาะแต่ไอ้นี่น่าจะเป็นรุ่นใหญ่รุ่นพี่เจ้าส้มหรือเปล่าไม่รู้ที่ว่าป้าทำหมันให้แล้วอะ เพราะว่าเขาตัวโตเท่าเจ้าส้มเลยนะถ้าเป็นรุ่นเดียวกันน่ะตัวเมียเขาจะตัวเล็กกว่าตัวผู้เนาะแต่นี่เขาตัวเท่าเจ้าส้มเลยป้าว่าน่าจะเป็นรุ่นพี่เจ้าส้มเห็นอยู่ด้วยกันถ้าเป็นรุ่นพี่นี่ป้าทำหมันให้แล้วนะก็เขามานั่งรอเขาบอกว่าเขาจะขี้กลัวแบบขี้กลัวคนเป็นพิเศษเลยนะเพราะนี้เขาจะไม่ให้ใครใกล้เลยเพราะว่า เขาทำหมันเขามาเขาคงเจ็บอะเนาะเขาคงคิดว่าพอเวลามีคนมาวุ่นวายกับเขาก็ทำให้เขาเจ็บอะไรเงี้ยเขาก็จะ ไอ้นั่นคนกลัวคนนิดนึงเจ้าส้มก็จะเดินป้าตั้งกล้องไว้เจ้าส้มก็จะเดินวนเวียนมาดูกล้องสงสัยแล้วก็จะดมๆนะแล้วเขาก็ผัดกันกินเนาะเจ้าส้มกับเจ้าดำผัดกันกินเพราะป้าวางข้างบนเขาไม่ค่อยกล้าลงมาข้างล่างสองตัวเนี่ยไม่ค่อยกล้าลงมาเพราะว่าข้างล่างนี่จะเป็นพวกเจ้าน้ำตาลแล้วก็แมวบ้านของยายที่ซื้อของเก่าเขามากินกันเนาะ ตอนนี้ยายเขาบอกว่า แมวเขาอะโดนเจ้าสมรักอะมากัดเป็นแผลหลายรอบแล้วเพราะว่าแมวเขาอะป้าสังเกตนะตอนที่ช่วงที่เขาเอามาฝากป้าไว้อะสังเกตว่าแมวเขาอะมันติดสัตว์แบบมันร้องร้องเหมือนติดสัตว์อะแต่เขาทำหมันแล้วนะป้าว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเขาทำหมันตั้งแต่อายุ เขายังน้อยเกินไปตั้งแต่เขาเพิ่งจะ3 เดือนนิดๆเองยังไม่4 เดือนเลยอ่ะเขาเอาไปทำหมันแล้วเพราะว่าคนแถวนั้นนะเขาบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวมันก็ท้องแล้วเนี่ยต้องรีบเอาไปทำนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันแกก็ไม่รู้แกก็เลยเอาไปทำเนาะยายเขาไม่รู้พอไปทำหมันกลับมาแล้วทีนี้เหมือนกับว่าฮอร์โมนเขายังไม่ได้เจริญเต็มที่แล้วไปทำหมันไวอ่ะแล้วเหมือนเขาทำหมันไม่ลงอ่ะแล้วเขาก็เหงาเหงาเหงาแล้วทีนี้พอเหงาแล้วเจ้าสมรักมาเขาทำอะไรไม่ได้เขาก็เลยกัดแล้วมันมีกลิ่นติดสัตว์อ่ะป้าก็ไม่แน่ใจนะป้าก็สันนิษฐานเราเองอ่ะแต่ว่าเจ้าตัวที่เหงาหนักๆอ่ะโดนกัดประจำเลยกัดแล้วก็กัดเป็นแผลเวอะหวะ แบบเป็นแผลโหดเลยนะน่าสงสารมากยายเขาบอกไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ เพราะว่าแกเลี้ยงเปิดไงแกไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนพอมาก็โดนกัดไปแล้วถึงจะวิ่งมาช่วยได้ได้ยินเสียงร้องแล้วอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงเนาะแม่ที่แมวที่ว่าทำหมันแล้วทำหมันไม่ลงอ่ะ ไม่รู้มีวิธีไหนป้าก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะแมวที่บ้านป้าก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งเจ้านินจา ชอบร้องร้องเหมือนติดสัตว์ตอนกลางคืนแล้วก็ร้องเสียงดังมากตอนนี้ป้าก็เลยให้เจ้าเจียวจัดการให้เจ้าเจียวเป็นคนคุมไงพอเขาร้องร้องอะเจ้าเจียวก็จะวิ่งไปเหมือนจะ ไปตีเขาอะแต่เขาไม่กัดนะเจ้าเจียวอะป้าก็เลยต้องปล่อยให้เจ้าเจียวเพราะว่าเคยดุเคยอะไรแล้วเขาก็ไม่เลิกไงต้องหาวิธีแบบให้แมวเขาดูแลกันเองอะแต่ว่าแมวยายเนี่ยป้าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าจะต้องทำยังไงเหมือนกันเพราะถ้าขังเขาป้าก็ มีวิธีหนึ่งป้าก็จะ ไปบอกเขาว่าตอนกลางคืนก็ให้ขังเอาไว้เพราะว่าเขาจะชอบร้องกลางคืนกันเนาะแมวเหงาให้ขังไว้แล้วก็ค่อยปล่อยกลางวันเอาเนาะน่าจะช่วยได้นี่เจ้าน้ำตาลก็กินอยู่ข้างในบ้านในบ้านยายที่ซื้อของเก่าป้าก็เอาสอดเข้าไปเขาไม่ค่อยอยากจะออกมาตอนนี้เขาเหมือนว่าเขาอยากจะเป็นลูกบ้านนี้แล้วไงเขาก็จะอยู่แต่บ้านนี้นี่ลูกแม่นาผีก็ไปอยู่ด้วยกัน ลูกแม่นาผีก็ไปอยู่ตรงบ้านยายที่ซื้อของเก่าเพราะว่ายายเขาให้กินข้าวแล้วก็ตรงนี้เขาก็ไม่ค่อยอยากจะออกมาเขาไม่ค่อยถูกกันกับเจ้าส้มหรือยังไงไม่แน่ใจ แล้วก็มีช่วงนี้แม่หน้าผีเขามาเขาจะตีลูกไงไล่ตบไล่ตีลูกถ้าเข้ามาเนี่ยนะเขาจะกินกินแล้วเขาก็จะตีลูกทุกตัวไล่ตบลูกทุกตัว ไล่กัดลูกอ่ะไม่ให้ใกล้เจ้าพวกนี้ก็โดนสมรักไล่กัดเหมือนกันนะเจ้าสมรักกัดทุกตัวแต่พวกนี้เขาเปรียวเนาะเขาเปรียวไม่เหมือนแมวยายที่เขาคุ้นคนเขาก็ไม่ค่อยจะว่องไวเหมือนเจ้าพวกนี้เขาก็เลยโดนเจ้าสมรักกัด เจ้าพวกนี้ก็วิ่งหนีเอาอ่ะไม่รู้ป้าจะช่วยยังไงอ่ะป้าก็ยังเคยคิดเลยว่าจะเอาเจ้าสมรักไปทำหมันดีไหมเนาะมันจะได้ไม่ต้องกัดเขาเนาะ น่าจะอย่างนั้นส่วนเจ้านางน้อยนางน้อยก็ยังอยู่ที่เดิมนางน้อย ก็ยังอ้วนอ้วนเหมือนเดิมก็รออยู่รอกินข้าวกับป้าแต่ว่าป้าก็จะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะเข้าไปหาทีหนึ่งเพราะว่าเขา กินอาหารเม็ดได้แล้วก็ อาหารอย่างอื่นเขาก็กินอาศัยกินกับคนนะป้ามาทีป้าก็จะเอาอาหารเปียกให้เขากินทีนึงแต่เขากินไม่ค่อยหมดหรอกกินนิดนึงนางน้อยอ่ะกินพอกินนิดนึงแล้วกลับมาอีกรอบใหม่เขาก็ไม่กินอีกแล้วนะนางน้อยป้าก็เลยไม่ค่อยได้เอาไปให้เขากินเท่าไหร่เนาะให้กินอาหารเม็ดเป็นหลักละกันเนาะแล้วก็เขาก็หากินอย่างอื่นหานกหาหนูบางทีไปคาบมากินเจ้าของเขาบอกป้าก็เอายาถ่ายพยาธิไปถ่ายให้เขามั่งบางครั้งเนาะสักเดือนละครั้งหรือ2 เดือนครั้งอย่างเงี้ย เอามาให้เขากินถ้าเขาเริ่มผอมป้าก็เอายาถ่ายมาให้เขากิน เนี่ยกินแค่ไม่เท่าไหร่เราไม่ถึงครึ่งอะบางทีอะก็ต้องเอาไปทิ้งเสียดายของแต่ก็สงสารเขาอะไรบางทีถ้าเห็นเขานั่งรออยู่ป้าเห็นเขานั่งรอเงี้ยป้าก็แวะหาถ้าไม่เจอป้าก็ไม่ได้หาเขานะนางน้อยนะแต่ก็ไปดูอาหารเม็ดให้เขาเรื่อยๆว่ายังมีเหลืออยู่ไหม บางทีป้าเอาไปให้ไม่ทันเจ้าของเขาก็ซื้อเองมั่งก็มีนะ เนี่ยเขาก็รักมันอยู่นะนางน้อยอ่ะเขาบอกมีตัวอื่นมาไล่กัดมาไล่อะไรเขาก็ไล่คอยไล่หนีคอยดูแลแหละเขาก็ดูแลเขาอยู่ นางน้อยอยู่บ้านนี้เป็นหลัก แต่แถบนี้เขาเข้าได้หมดทุกบ้านแหละไม่มีใครไล่เขาหรอกเนาะเพราะว่าคนอยู่ก็เดิมๆคนอยู่ก็เจ้าของเก่า ที่เขามาเช่าอยู่ก็คนเก่าๆเขาก็ไม่มีใครรังเกียจแมวเข้าไปบ้านไหนเขาก็ให้กินให้อาหารกินทุกหลังนะไม่ได้ไล่ตีนางน้อยนะก็จะมีที่นั่นก็จะเป็นแมวจากที่อื่นน่ะคอยมาไล่กัดเขามาไล่แบบมาคอยแย่งกินอาหารเขาเขามาขโมยกินอาหารมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยอาหารเจ้าของเขาบอกว่าก็ไม่ได้ห่วงนะแต่ก็ชอบมาไล่กัดนางน้อยเขาก็บางทีเขาก็ไล่ตีมันไปมั่งสาดว่าบอกว่าเอาน้ำสาดเขาก็กลัวแล้วของบ้านเขาเทอาหารไปข้างนอกตรงนี้เนาะแล้วก็มีตัวอื่นมากินเขาก็ไม่ว่านะถ้าเกิดไม่กัดนางน้อยเขาเนาะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆบ้านป้ารัตและป้ารัตทาสแมวด้วยนะคะ